เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุค Internet of Things เมื่อทุกสิ่งสามารถเชื่อมต่อพูดคุยกันผ่านอินเทอร์เน็ต ไม่ว่าจะเป็นคน เครื่องจักร อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ สภาพแวดล้อม ดินฟ้าอากาศ หรือยานพาหนะ แล้วคุณล่ะ จะได้อะไรจาก Internet of Things หากคุณคือนักพัฒนา นักประดิษฐ์ที่มีจินตนาการสร้างสรรค์ อยากสร้างอุปกรณ์ หรือแอปพลิเคชันใหม่ๆที่ท้าทาย แต่ไม่อยากยุ่งยากกับการหาวิธีเชื่อมต่อ ให้ NETPIE เป็นผู้ช่วยของคุณ ไม่ต้องยุ่งยากกับขั้นตอนการติดตั้ง ช่วยให้ทุกสิ่งที่คุณต้องการเชื่อมต่อ รู้จักกันตั้งแต่แรกพบ ไม่ต้องกังวลเรื่องการเชื่อมต่อ NETPIE เชื่อมต่อทุกสิ่งให้คุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่ที่ไหน เมื่อใด หมดห่วงเรื่องการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐาน และการขยายตัวของระบบ ด้วยสถาปัตยกรรมคลาวด์อย่างแท้จริง NETPIE สามารถรองรับจำนวนการเชื่อมต่อได้แบบไร้ขีดจำกัด พร้อมใช้งานสำหรับระบบปฏิบัติการ และแพลตฟอร์มฮาร์ดแวร์หลักๆ ทุกประเภท NETPIE เชื่อมต่อทุกสรรพสิ่ง ให้จินตนาการนวัตกรรมของคุณเป็นจริงได้วันนี้